สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้ 175 แล้วจ้า แป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าคือมีเสียงเรียกร้องกันมาแบบสำหรับคนที่ฝึกใหม่ก็มีไดเรกมาบ้างอะไรบ้าง มีเสียงเรียกร้องมาบ่นกันนิดหน่อยว่า ฝึกใหม่ๆต้องหายใจยังไง ต้อง ค้างท่ายังไง เอาแบบเบสิกเริ่มนับหนึ่งเลยได้ไหม เพราะว่าทำตามแล้วหายใจไม่ค่อยได้ไม่ค่อยทันเนาะวันนี้คือโอมมณีมุตรานะคะ คือการปลุกเซลล์ในร่างกายแล้วก็สมองนะจ๊ะ ด้วยการออกเสียงโอม2แบบ คือได้เซตนี้ไปง่ายที่สุด แล้วก็สามารถควบคุมลมหายใจได้ เป็นการวอร์มที่ดีก่อนเริ่มฝึกนะจ๊ะ เริ่มจากท่านั่งคุกเข่านะคะ คุกเข่าแบบวัชระนะคะ คือหัวเข่าชิดกัน ขาด้านในชิดกัน พยายามให้ส้นเท้าชิดกัน นิ้วชี้กับนิ้วโป้งของเราทำท่าจีบนะคะ 3 นิ้วที่เหลือพุ่งไปด้านหน้านะคะ บ่าปล่อยสบายๆนะคะ เราจะทำเสียงโอม2แบบนะคะ เริ่มแบบแรกกันก่อนค่ะ ออกปากเป่า นี่คือการไล่ลมเก่าออกให้หมดก่อนนะคะ เข้าจมูกสูด กดค้างชิดอกหลับตาค่ะ กั้นหายใจอยู่นะคะ มองตรง โอ โอ โอมแล้วหายใจเข้าทางจมูกนะคะ ออกปากเป่ายาวๆ ต่อไปเราจะทำโอมแบบเฮดโทนนะคะ เราจะไม่กั้นหายใจค่ะ ออกปากเป่า หายใจเข้าจมูกสูดแล้วเงยหน้าค่ะ เงยหน้าขึ้นแล้วโอ
เข้าสู่ หายใจออกปากเป่ายาวๆ ทีนี้เราจะเริ่มทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งสองแบบนะคะ นี่คือการไล่ลมเก่าออกให้หมดก่อนนะคะ เข้าจมูกสูด กดคางชิดอกหลับตาค่ะ กั้นหายใจอยู่นะคะ มองตรง โอมแล้วหายใจเข้าทางจมูกนะคะ ออกปากเป่ายาวๆ ต่อไปเราจะทำโอมแบบเฮดโทนนะคะ เราจะไม่กั้นหายใจค่ะ ออกปากเป่า หายใจเข้าจมูกสูดแล้วเงยหน้าค่ะ เงยหน้าขึ้นแล้วโอ หายใจเข้าสูด หายใจออกปากเป่ายาวๆ ถ้าโอมมณีมุตตาก็จบลงเท่านี้นะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ